โอเคครับ สวัสดีครับ whatever i นะครับ กลับมาต่อครับผม Plague Tale ตอนที่ สอง นะ เราอยู่ chapter สาม นะครับ Retribution ก็ตายนะครับ อยู่ที่ สี่ นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้คือเรามาอยู่ที่ Church นะครับ หรือว่าก็คือโบสถ์นั่นแหละ
Children, what are you doing here?
เพราะนั้นพระเนี่ย
Father, we need help!
Leave! It's dangerous! You have no business being here!
ว่าคุณพ่อ
Wait, please, it's important!
บาทหลวง แต่ ไล่ เราอ่ะ
We should go and talk to him.
บอกว่า dangerous here ที่นี่มันอันตราย ทำไมล่ะ ทำไมอันตราย อ๋อ เนี่ยต้องเป็นแบบ โรคระบาดแน่เลย เพราะว่าเตียงมันเยอะมาก แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะแบบสมัยก่อน หรือแม้แต่สมัยนี้เห็นไหมว่าเวลาแบบเป็นโรคระบาดไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครก็วัดมันก็เหมือนกับเป็นศูนย์รวม อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็เป็นกลิ่นที่เหมือนแม่มันเคยใช้นะ เป็นสมุนไพรอะไรเงี้ย แต่ก็เห็นว่ามีหลุมศพอะไรเงี้ยก็คือน่าจะเป็นศูนย์รวมโรคระบาดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องไปตามหาหลวงพ่อ ไม่รู้หลวงบาทหลวงอยู่ไหนนะ อ๋ออยู่นี่
Father.
You again.
ท่านพ่อ
I told you to leave.
Just a moment.
เธออีกแล้วเหรอ
Just a...
You have no idea.
ฉันบอกให้ เธอหนีไปไง
Leave while you still can.
Please,
ให้เธอให้เธอไปนี่
someone has to help us. Do it for him at least.
เธอต้องช่วย อย่างน้อยก็ช่วย ช่วยเหมือนกับ น้องฉันอะไรเงี้ย
The Robert de Rune coat of arms.
We are his children.
มันรู้อะ
We are looking for Laurentius, the doctor.
รู้ ตระกูลเราอะ
Do you know him?
Yes, yes, I know him. And I know he used to look after your family.
รู้รู้หมอ รู้จักหมอ อ๋อ มึงเป็นหมอที่
He spoke of you.
เคยดู ดูแล
I am Father Thomas.
ดูแลเรา
Your presence here is not a good sign.
เนี่ยแปลว่ามันก็รู้
The Inquisition.
รู้บางอย่าง
They came and they...
วะ
I can imagine. But what is happening here is far worse.
หลวงพ่อแปล ว่าหลวงพ่อมันก็รู้อะ
You must leave immediately, or you will die.
Father, the villagers wanted to kill us.
Oh, they're mad, they're mad. I...
ไอ้บอกเราบอกว่าแต่พวกชาวบ้านอยากจะฆ่าพวกเรา
Oh, Laurentius, Laurentius. No, I, I, I cannot leave the church, uh, but
หลวงพ่อบอกว่าฉัน
an exit
ฉันออกไปจากโบสถ์ไม่ ฉันไม่สามารถออกไปจากโบสถ์
through the crypt of the Three Saints.
ได้ อย่างนี้มันจะ ให้บอกทางเรา
It may not be too late. I shall try to put you on the path to Laurentius's farm, but after that, uh, may God watch over you.
อาจจะต้อง ก็คือหลวงพ่อมันจะแค่บอกทางแล้วก็บอกก็ ประมาณว่าแบบ
All seems calm for the moment.
แล้วก็แบบมึงต้องเดินทางเอาเองอะไรเงี้ยดูแลตัวเองอะไรเงี้ยแต่หลวงพ่อมันเห็น สร้อยเราแล้วมันก็
Sure to stay in the light.
รู้ว่าเราอ่ะเป็นตระกูลเดลูนเว้ยแล้วมันก็มันก็ไม่ยอมบอกเรานะว่าทำไมตระกูลเราถึงโดนโดนเพ่งเล็งนะครับเราเมื่อกี้มันก็พูดเหมือนกับว่าแบบเธอมาอยู่ที่นี่มันไม่ใช่เป็นแบบกู๊ดไซน์อ่ะ
Father.
<laughs> ก็คือมันก็ไม่เหมือน
Brother Morel should be here.
อยากให้เราอยู่เหมือนกันอ่ะ
We are the last two remaining.
ยังเหลือเหลือพระอีกรูปหนึ่งว่ะ บอกเหลือแค่สองสองคน หลวงพ่อมันจะสับขาหลอกกูเปล่าวะ
Brother Morel, stay here.
โดนโดนแดกหรือเปล่า
Brother Morel.
หลวงพ่อมาเร็ว
Brother?
หลวงพ่อ เอาละ
What is the matter?
แอคแท็กมาหรือเปล่าวะ การกำเริบป่ะน้องเรา
Father?
แปลว่าน้องเราก็คือโดนกัดเหมือนกันถูกปะ แล้วก็อาจจะ น้องเรา เชี่ยกองทัพหนูแล้วน้องคือน้องเราอาจจะเป็นพวกเหมือนกับอิมมิวก็คือ
Father, no!
น้องเราก็คือไม่ไม่ แบบมีภูมิอะไรอย่างเงี้ย โอเค
Oh my God. You can't stay close to me.
กลัวไฟนะ ครับ
They ate him, Amicia! They ate him!
Where did they come from?
เหมือนปิรันย่าจุดไฟได้ไหมเนี่ย ถ้ามันกลัวมันก็จุดเพิ่มสิ
It's a monk,
นี่ไงอีกนี่ไง อีก
the other brother. I don't understand why there are so many of them. Fire. We need some fire.
อู้
The wood will burn quickly. We have to hurry.
เชี่ยบอกไม้ไม้มันค่อยๆดับลงไปเรื่อยๆเห็นปะโอเคเจอทางออกครับนี่ครับ The Exit Three Saints ก็คือรูปปั้นสามองค์ที่ใครพูดนะที่บาทหลวงบอกเราตอนแรกแต่ว่าไปไม่ได้มีหนู
Up there, Amicia!
I should be able to knock it down.
ไหนวะ up there อ๋ออยู่นี่ อ่า
They've eaten them all.
Let's go Hugo we can do it เชี่ยไปไหนต่อวะนี่เหรอ นี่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 
Right, we'll pass at the same time.
Let's go
They're making too much noise. Too much noise.
Hugo, calm down.
Hugo you need to calm down ไหม Hugo บอกรำคาญเสียงหนูหนูมันเสียงดังมากเลยแล้วบอก Hugo ตั้งสติหน่อย โอ้ยเอออัปเกรดนี่ครับถ้าก็ได้คือมันจะขึ้นสีเหลืองให้เราได้ pocket ก็คือจะทำให้
Not bad.
เก็บ ของได้มากขึ้น
Not bad at all.
The battle
No rats.
นี่
Oh no!
โอเคเราอยู่ใกล้ไฟไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนี่นี่นี่ คืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเราปาไปก่อน
That, that seems to keep them busy.
Are you sure?
Another ham should be enough.
มันทำให้หนูไปกินว่ะ
Come on.
หนูกินไม่หยุดนะครับ ถ้าเกิดหยุดก็ยากอยู่
Down there! The Three Saints!
นี่ครับ Three Saint
We're getting closer to the way out.
กล้าละ ปีนขึ้นโต๊ะ
We'll be safe if we go that way.
Which way แต่มันมีของอยู่ตรงนั้นอะแปลว่ามันต้องมีทางไปหรือเปล่า โอเค เจอนี่ละ
Yeah. I'll lift this up.
เอ อ
Can you get the torch?
Yes.
ยูโก้เร็ว ขาวัวอยู่ได้ นานขนาดนั้นเลยเหรอ
It's heavy. Hugo, hurry up. Come on. Oh, no.
Uh, are you alright?
Yes, stay where you are. The ground is rotten.
Amicia, how, how am I going to get back?
We'll find a way, don't worry.
จะออกมาได้ ไง
As long as you have the torch, you'll be safe.
เดี๋ยวเราจะ หาทางได้
But what about you?
อย่ากลัว
We'll uh, move together. That way, the light coming through the grating will protect me too. Ready?
โอเคครับ
Ready?
Here we go then. Slowly.
คือเดินตามน้องมาเรื่อยๆนะครับ ให้แสงมัน
Yeah, boy.
โก้งมาใกล้ๆหน่อยดิ
Look, there's a hole. Do you want the torch?
มา
Yes, there are too many rats on my side.
Where can I get through?
The hole behind you. That's the only way I can see. Go through there and I'll meet you on the other side.
ให้ บอกให้ มันบอก
Are you sure?
บอกให้ฮิวโก้ไป ผ่านรูนั้น
Just stop if you see rats. I'll be with you very quickly.
แต่บอกว่าให้หยุดถ้าเกิด
All right, but please hurry.
เจอหนูเดี๋ยวเราจะตามไป แต่เมื่อกี้ก็ตลกอยู่นะ เพราะว่ามันพูดว่าอะไรหรือว่ามันพูดเหมือนกับประมาณว่า เธอจะผ่านฉันมาได้ไง แล้วแบบไอ้พี่บอกว่ามึงส่งไฟมาให้กูก่อน <laughs> เพราะฝั่งกูหนูเยอะ เฮ้ยมันตายได้นี่หว่า แล้วมันจะเกิดใหม่เปล่าวะ ไม่เกิดใหม่ด้วย นี่ก็คือวิธีฆ่าหนูนะครับ วิธีฆ่าหนูก็คือล่อนตั้งให้เข้ามุม แล้วหนูก็จะหายไป โอเคพอละ เดี๋ยวต้องไปละ ไปหาน้องก่อนนะครับ น้องไม่รู้เป็นไงบ้าง
Quick now.
Quick now อ้าว นั่นไง
Come quickly!
Hugo! What's going on?
อ๋อ นี่มีให้จุด มีให้จุด
Amicia, up here!
ฮิวโก้
Hugo, are you all right?
There were rats! I ran to the light!
น้อง
These twigs burn too quickly. I won't be able to keep them back long enough.
Wait, I have something for you.
ไหนวะ มันจะส่งอะไรให้
Perfect, thank you.
อ๋อ โอ เค อ๋อ นี่ มีนี่กัน เฮ้ย
Ready! You can come down now!
โอเคครับ ข้างบนก็ไม่มีอะไรนะ มีแต่ไอเทมเดียวก็เราจะพาฮิวโก้หนีออกจากตรงนี้นะครับ ไปฮิวโก้ ยังไม่ถึงอีกเหรอเฮ้ย เวิร์กช็อป
The crypt!
อัปเกรดอาวุธหรืออัปเกรดเพิ่มกระสุนอยู่อาวุธก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่าก้อนหินมันก็ยัง
Well, that looks a lot better.
หาง่ายอยู่นะครับ มาดูว่าจะชาร์จเร็วขึ้นเนาะ เออเร็วเหมือนกันนะแบบปี๊ดเลยอัปเกรดไปเรื่อยๆจะมีติด scope
What's that on the ground?
Should we go anyway?
ต้องลงอีกแล้วเหรอ
Yes, we've managed to get this far. We'll be fine. Just stay close.
เอาละเพลงมาแล้วครับจริงๆจริงๆเดินมานี่ต้องให้ฮิวโก้มันถืออีกไม้หนึ่งว่าวะถูกป่ะ
Nope.
What's that stuff on the walls?
I, I
เฮ้ยหมออะไรติดอยู่กับกำแพงครับเวนอมอะอิวตกใส่หัวแล้ว
They did that.
You, you think so?
Yes, we, we're in their nest.
นี่ครับไม้
So, they're going to be even more angry?
อ๋อนี่ก็เหมือนแบบ เป็นรังมันนะแต่จริงๆหนูหนูพวกนี้มันมันแพร่พันธุ์เร็วมากนะครับคือ
Amicia,
ลองไปเปิด ดูแบบ
you mustn't touch the walls.
ออสเตรเลียแล้วก็หาว่า rat plague นะหนูแบบเป็นล้านตัวนะครับแต่มันไม่ได้กินคนนะ
Yeah, it's burning my throat.
<laughs> บอกก่อนแต่หมายถึงว่ามันก็กินแบบพวกพวกเขาเรียกผลผลิตการ ทางการเกษตร
Over there! Light! We're there! We're there, Hugo!
ออกไปได้เลยเชื่อไหมว่าเดี๋ยวผมวิ่งไปเนี่ยมันจะต้องออกมาจากกำแพง I told you จริงน่าจะออก มาไกลกว่านี้เลยนะ
We did it. We did it. We did it. We...
Amicia,
เราทำได้แล้ว
I want to see Mommy.
เมียเซียอยากอยากเจอแม่
I don't want her to be dead.
ไม่อยากให้แม่ตายเลยฮิวโก้
Hugo.
I want her to come back.
อยากให้แม่กลับมาบทที่สามจบครับบทที่สี่ The Apprentice
Amicia, so we'll never be able to go back home?
อมิเซียแปลว่าเราจะไม่มีทางได้กลับบ้านใช่ไหม
No. It's too dangerous.
Are there rats there too?
ไม่นะมันอันตรายเกินไป
Maybe... I, I don't know, Hugo.
I'm scared. They'll find us when it gets dark.
ฉันกลัว
We'll be safe with Laurentius. Come on.
The Apprentice ต้องไปหาไปฟาร์มของเอ่อของ Laurentius นะครับ The Apprentice ความหมายมันแปลว่าเหมือนกับเด็กฝึกงานอะเด็กฝึกหัดอะแปลว่าเราอาจจะยังไม่เจอหมอหรือเปล่าเจอกับลูกศิษย์เขาหรืออะไรเงี้ยโห The Inquisition นี่ก็คือเป็นกลุ่มที่มันไปบุกบ้านเรานะครับ
Amicia, look. There's a bridge that leads to the farm.
มีสะพานนะครับโอเคเราต้องไปสะพาน
That noise. What was it?
Some pot man some clay pot
That should do it. With that and the second barricade, no one will ever get through.
อ้าว
I'm going to the bridge. The cart will be back with the other barricades.
มันมีกั้นวะ
Get trapped.
เอ อ
There's a hole in the wall.
I'm too big. You'll Have to go in and open the window for me.
ไหนวะ
They'll see me.
อ๋อโอ เคต้อง
I'll keep him busy. Trust
ต้องส่งให้น้องให้น้องเข้ารูครับประเด็นก็คือไม่รู้ว่าฮิวโก้มันจะวิ่งไวขนาดไหนนะมันจะได้ไม่ต้องเปลืองหินไงจะลองเสี่ยงดูครับ
Come on.
I'm going.
โอ้โหฮิวโก้มึงช้ามากเลย
What was that over there?
Oh shit.
ฮิวโก้ อ่า shit
Just breathe for the last time.
ฮิวโก้ has been caught โอเคเราต้องใช้หินละ ลองไปทางไหนวะ แต่ฮิวโก้มันจะเปิดเปิดเปิดประตูให้เราอะ
Yes.
Nothing to report.
อ๋อเปิดหน้าต่าง เมื่อกี้ยอมแลกชีวิตฮิวโก้กับก้อนหินหนึ่งก้อน
Well done.
Amicia, we have to get out of here.
No, they blocked off the farm.
Tell Lord Nicholas that the road is blocked.
ทำไมวะ
Any person or vehicle that wants to get through is to be stopped and searched.
มันบล็อก ฟาร์ม วะ
And what are we looking for exactly?
ต้องการจับเป็นเราอะประตูปิดครับ
I was told.
ไม่ให้เข้าฟาร์มไปแล้วยูจะเห็นฉันไหม ไม่เห็นกูจริงเหรอเนี่ยฮะ อู้ item ความโลภเป็นเหตุครับผม เราต้องปีนไปที่หน้าต่างตรงนั้นครับปาอัดหัวแม่ง ไปแล้วจ้า โอเค มีเวิร์กช็อปครับ อัปเกรดกระสุนนะครับทำให้เราเก็บของได้มากขึ้น โอเคครับเดี๋ยวผมจะโยนให้ทหาร ไปทางนู้นนะครับ เร็วเร็วเร็วแต่จริงๆทหารมันก็เวลาสำรวจอะไรมันก็ทำนานอยู่ โอเคครับ ไปนู่นแล้วครับทหารรอครับ
I found someone!
อ้าว what the fuck
What the fuck? Run, bitch!
We need them.
Run!
Leave no stone unturned.
Pay for this! Unbelievable! Yes! Unbelievable! Yes! Unbelievable! Yes!
เชี่ยเกมได้ไงวะ
What? What? What's that?
อ๋อ fuck
Nothing to report.
Noted.
อ้าวอ้าวมึงจะไม่กลับที่เดิมหรอไม่กลับกูไปแล้วนะเหมือนเป็นบั๊กเหมือนกันวะมันไม่กลับที่เดิม <laughs> แม่งเบอร์เฮ้ย เฮ้ย
Fall back. What's happening?
ทำไมอ่ะมันบอกพวกเราถอยทัพเร็วอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้น
Hugo, we can't stop. Not here.
ฮิวโก้อาการกำเริบครับ
I feel funny.
Come on. You'll be able to rest when we get to Laurentius's place.
แต่ทุกครั้งที่ฮิวโก้มันเหมือนมีอาการเหมือน หนูจะมาวะ
My head. It hurts.
ฮิวโก้มันกลายเป็นไอ้นี่ป่ะคล้ายๆเหมือนสไปเดอร์ แมนนะแต่ว่า
Know what to do, Hugo. What would Mommy do?
เป็นแรด แมน
Give me medicine.
I can carry you.
ขอยาหน่อย
That's the best I can do.
เดี๋ยวพี่อุ้มก็ได้นะเอาไหม
Come on, climb up.
เอาขึ้นมา Go the Rat Man ครับ
Are those dead animals?
What on earth happened here?
อืมก็คือโรคระบาดรุนแรง
We're going to have to be careful now.
ครับผม
You better get down, Hugo.
โอเคครับ
Uh, it's getting in my shoes.
โอ้ยโคลนอีกแล้ว
I don't believe it.
จะทำให้เราวิ่งไม่ได้นะอ๋อ
Ah,
Oh, no!
นั่นไง
hello,
No, no, no!
Here too.
The torch! Get to the torch, quickly!
เปิดก่อนได้เปรียบ มัวแต่ยึกยักอยู่นั่นแหละ
Ah, they're here.
No!
They're here too.
Calm down. It's all right. They can't reach us. Come on, let's go.
นี่ผมแบบวิ่งมาเลยนะ จะมาเปล่าวะ เอ้าทำไมครั้งนี้เสือกไปได้ เมื่อกี้แบบไปไม่ได้ โอ้ย ลืมลืมลืม Oh shit
Amicia, there's some fire up there.
Let's go! Come on!
ระวังโคลนนะครับ
The torch!
They're right behind us.
Quickly! Hurry! Come on! Faster!
อ๋อ มันคือให้เราวิ่งนั่นแหละ <laughs> เราก็นึกว่าต้อง มีไม้
Climb up. I'll help you.
Yes.
อ๋อ นี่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  บาย
Good Lord.
Are they really all dead?
They've been slaughtered. By the Inquisition, probably.
นี่ไงโดน ฆ่าทิ้งนะไม่ให้ไม่ให้โรคระบาดอีกครับ
I'm going to be sick.
Come on, here we go again.
Here we go again ต้องไปตรงนู้นนะครับ โอ้โคลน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 โอ้โห เกือบ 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 กินหมูกระทะไหมลูก อ๋อ นี่ผักได้
Let's push this.
Uh-huh.
Come on.
โอ้โห ดูสภาพศพวัว โคตรเยอะอ้าวไม่ใช่
Amicia, why did
Maybe
วัวหมู
to contain the rats here.
แล้วมันไม่กินวะ
I...
หืม ทางอย่างชันอ่ะ
Don't
หมอไม่ต้องพูดมาก
mm?
ผักไป
Push. Uh.
ถึงแล้วมะนะ
It's locked, Hugo.
ฮิวโก้จัดเนี่ย
You go in there and open the door for me quickly. And be very careful, right?
And be very careful ก็ระวังด้วยนะจ๊ะ
Good.
Someone's there.
Let's go and see.
มีเสียงคนบางคนวะโอ้เดี๋ยวหนูจะต้องมาแล้วเนี่ย เห็นเนื้ออย่างนี้ นี่เป็นเหมือนบ้านหมอครับ น่าจะเป็นห้องคนไอละ ห้องนี้ป่ะ
Who are you? Magister Laurentius!
เธอเป็นใครน่ะ
Stop right there. He's contagious.
หยุดเขา
Hugo.
เป็นโรคระบาด
Here.
The Inquisition came.
หมอก็จะตายแล้วนี่หว่า
We lost everything. There was nothing I could do.
บอก Inquisition มาแล้วก็พวกเราเสียทุกอย่าง
Of course. Uh, they came for him.
แน่แล้วว่าพวกเขาต้องมาหา
An, an evil. An ancient evil courses through your family's veins, in its blood.
Your mother and I
มันเชื่อว่าแบบตระกูลเราเป็นตระกูล
attempted to slow its progress.
ปีศาจอะไรอย่างงี้วะ
But
ทำให้แบบ
ever since the Great Break, the process has quickened.
เอ้า งง
Protect him, Amicia. Continue your mother's work.
Me? But how? My parents tried and now they are both dead. Leave me alone!
ไอหมอบอกว่าให้เราต้องดูแลน้องเราแล้วก็ทำ
The rats are dangerous, but
แล้วก็
disorganized.
เราก็ทำ
The Inquisition,
สานต่องานของแม่ให้สำเร็จ
however, they seek the boy
บอกให้ระวังหนูแล้วก็
tirelessly.
Inquisition น่ะยังไง ก็จะต้องตาม
We have to disappear. Head to the Chateau d'Ombrage.
จะต้องตามล่าหาฮิวโก้ไม่หยุดหย่อนแน่
Lucas, go to the barn. You will finish the Ignifer.
Don't try to talk. I will prove myself.
วันนี้มันบอกให้เรา ไปที่เมืองเมืองหนึ่งวะ
I'm sorry about your parents, but you're not alone anymore. We have to move fast. You can help me make the Ignifer. It will protect us from the rats.
โอเคครับให้เราไปทำ Ignifer ซึ่งผมไม่แน่ใจคืออะไรเป็นตัว จุดไฟเหรอ
Come, Hugo. I don't want you to stay here.
Nope.
The stuff is in the barn. Come on.
นี่ไง The Apprentice ก็คือเป็นลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ของเอ่อ Laurentius
They've managed to get in.
I'll find a way to keep them busy.
ก็นั่นแหละเนื้อที่ ผมบอก
The hams!
มันจะกินเปล่าวะ Shoot at lantern อ๋อให้เบรก
There. Uh, sorry.
อ่า
There, don't worry.
เออผมก็ลืมไปว่ามันบอกว่าไออินไอ Ignifer อะไรเนี่ยอยู่ที่บ้านครับก็คืออยู่ในโรงสัตว์นี่เอง
Oh no.
ที่เรามาแล้ว
They've come back. We have to reach the back of the barn. We can't leave without the Ignifer.
ต้องไปด้านหลังนะครับตัวมัน
Meat. Dead or alive.
ต้องการเนื้อนะครับ
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอตีหม้อสองห่อใส่ไข่อะ
โย โย
We need meat. Dead or alive.
Keyword ก็คือ we need meat dead or alive ก็คือเราต้องการเนื้อสัตว์ไม่ว่าไอตัวนั้นมันจะตายหรือไม่ตายนะ ครับ
We can use this.
I see. Let me help you.
Are we going to feed him?
โอ
You could say that.
้ มันจะล่อหมูอ่าสงสารน้องหมูนะครับน้องหมูจะเป็นเหยื่อล่อของเรา
That's it.
Make sure you chew properly or you'll get stomachache.
We have to make sure it stays.
I'll close the door.
จะปิดประตูใช่ไหมอ่ะปิดครับโอเค
Ah,
ครับ
the lights.
Yes, Hugo, uh, look away, please.
Why?
อ๋อ เราจะทำการบูชายัญครับผม
Amicia, what are you doing?
I'm sorry, Hugo.
You're still alive!
We have no choice, Hugo. We have to get the rats away.
It's horrible! You're just like all the others.
ก็มึง
There was no other way.
มันเลวจริงๆ
Poor pig.
พัวพีก
Watch your step.
This is more than just a doctor's lab.
เจ้าหมู น้อย
My master is also and above all, a great alchemist.
โอเคครับ
Your name is Amicia, right? I'm Lucas. I would like to show you something, but it requires alcohol and saffron.
นี่ชื่อลูคัสนะครับผมก็กำลังคิดอยู่ตั้งนานว่ามันชื่ออะไร
There must be some around here. Tell me when you found them.
Here you go, Lucas.
Right. Now you have to mix them. Do it slowly, it's not dangerous.
คือเป็นระเบิด
So,
ระเบิด
this is it.
What?
Oh, no, no, we're stuck.
Ah, shit. Here we go again.
Not yet. The Ignifer, Amicia. It's time. Aim for the embers at the center of the room.
มันจะ จะให้เราใช้เลยเหรอ
All right.
Alright, let's go.
Whoa.
Oh, it makes fire!
Did, did I do that? <laughs> Did I really just do alchemy?
Yes, your mixture is perfect.
เล่นแร่แปรธาตุ
Like mother, like daughter.
โอเคเราจะกลับไปหาหมอ
There's a lot of them.
Laurentius.
I'll clear away.
ป่าก็ได้นี่หว่า
Come on.
Come on, come on.
Leave me alone.
Hugo, listen.
ฮิวโก้งอนเราอะ
About earlier, I, I just wanted to tell you that I'm...
Oh no,
ลอเรนทิส
Amicia!
มึงปิดแล้ว ล่ะ
The house has gone dark.
No, no!
Lucas, wait!
Master โอเค bye bye ลอเรนทิส It was nice talking to you.
We have to leave. Now!
ยินดีที่ได้รู้จัก
Master.
Hey, stop! We need you!
บอกเราต้องการเธอ ดูมาส
Time to go. Hugo,
ดีมากครับมาช่วยเปิดทาง
Lucas. Run! We need that horse!
They're everywhere!
เอ่อ
Lucas! I'm here! Where does this trail lead to?
ทางนี้มันพา
Lucas!
โอ้
Where's this taking us? Uh, to, to the river!
บอกจะพาเราไปที่แม่น้ำนะครับแป๊บนึงนะผมต้องการดีกว่าเชื่อเหลืออีกสี่ดอกโอเคครับเราจะไปแม่น้ำนะครับ
That should work. Lucas, this way!
สองอันเลยมา Let's go.
No, no, no!
อื
Run!
ม
It's happening again!
Ah! Ah! Ah!
เรือเรือเรือ โอ้เย่หนูว่ายน้ำไม่เป็นครับ บ๊ายบายอาจารย์ The Apprentice จบครับผม The Raven's Boys เราต้องไปเมืองเหรอวะลืมชื่อเมืองมาละพี่อาจารย์บอก แต่ผมงงทำไมไอ้ไอ้ลอเรนทิสบอกว่ามันเหมือนกับมันมี evil ใน vein แบบกับในเลือดของเราวะความหมายไม่รู้เหมือนกับตระกูลเรามันโดนโดนสาปหรืออะไรอย่างนี้หรอ
Shh.
ใจเย็นฮิวโก้
Lucas?
Yes?
What does he have in his blood?
นี่ไง เอาละเหมือน กับ
There's an old story. It tells of the Prima Macula. The alchemists say it was the first corruption,
พีเอ็มแมค คิล่า เหมือนว่าเลือดเรา
and that it silently travels in the blood of certain families. But
เนี่ย เหมือนกับตระกูล
something happened.
บางตระกูล
The Great Break, and the macula awoke. In Hugo's blood.
อะแมคิล่า
But what will it do to him?
The macula cares for neither good nor evil. It evolves with its host. The change things. The world. You know, your mother and Laurentius were trying to help your brother.
But they failed.
No, I think they just ran out of time. This is it.
ฮิวโก้มันมีเลือดบางอย่างเลือดมันมีบางอย่างแต่มันบอกว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นมันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายอย่างเดียวนะคือมันแบบมันขึ้นอยู่ที่
Hugo,
host ก็ คืออยู่ที่ฮิวโก้ด้วยนะ
wake up. Come on, we'll walk from here. It'll warm you up.
If we follow the aqueduct, we should arrive at Chateau d'Ombrage before nightfall.
นี่ครับ Chateau Chateau d'Ombrage
Nothing. It's just frogs, Hugo.
คือที่เราต้องไปนะครับ
Frogs!
He seems well.
วิ่งไล่กบ
Let's keep our fingers crossed.
โอเคครับ ตอนที่สองครับก็จบไปอีกสอง chapter กันครับ เดี๋ยวจะเจอกัน chapter หน้านะครับ The Raven's Boys ก็ตายไปนะครับ ตายไปอีกสี่เลยเหรอ โอเคครับผม